พอมาสุงค่าก็ได้้เป็นทีก็โนเอาแคบคันอ๋บานปางหมูชุมชนบางปางหมูอ่า คำว่าโอนเอาแคปได้ก็มันเป็นของกินพี่น้องไตเขาค่ะเนาะก็ตั้งแต่ปูจบปเทอร์เมมอนก็เฮ็ดกินกันมากุ๊กปอกปอกแน่กอเฮ็ดกันมาจนถึงปัจจุบแน่จนถึงตัดตะเหลียวเนี่ยเนาะจนมาถึงตะเหลียวในมันก็พัฒนามาเรื่อยๆตะเหลียวในก็เจอเครื่องโมเนาเจอเครื่องโมมาแลกันมาโมคือมันแล้วคือมันอ่อน พอถึงโจพอทอมม่บ่อ,อนมาจนถึงตอนต้ตะ,ตะเหลียวแน่ก็ประมาณร้อยกว่าปีอันก็เป็นการกินที่แพร่ลายครับถนุน,น,นเอาแคนปัจจุบันแน่เนาะว่าเก้งใหม่เก้งหายตั้งพักเนือเขาแน่นะครับอนิยมกินกันเอาวัตถุดิบและการเจ้าเฮดถุนเอาแผ่นนั่นก็มาจากถุนเหลืองเนาะวัตถุดิบจากพี่นงเกษตรกรเนี่ยมาแปรรูปเป็นถนุนเอาแผ่นครับสำหรับขั้นตอนมันทีเทเฮทถุนเอาเน่ก็ เอาถุนเอาเม็ดแน่เนาะอย่เหมือนทำความสะอาดเรียบร้อยก็เอามาล่างน้ำเพาล่างน้ำก็เสริมมอตมขอเจ้าเวลาตัมประมาณห้าถึงหกชั่วโมงขั้นตอนต่อกว่าก็เอามาหมองภาษาไทยว่ามักมักไวสองคืนเมื่อมันออกซาก็เอามาโมมาบดพอโบบดเรียบร้อยก็เอามาเฮดแคปนเนาะเอามาทูเฮดแคปมันจึงงินไรหันข้างหลังเลกันเนาะทูเฮดแคปประกอบเอาเสรแก้ง ดดแข้งตากแดดตากแดดก็เพราะแดดแข็งเลยก็เจ้าเวลาประมาณห้าหกชั่วโมงพอแดดโอนเ่ยก็สุดวันสมมติสุดวันพอม,มันแห้งเลยก็ระบบเตาอบเนาะอันนี้ก็จุดมันแหง้งก็แห้งก็เก็บมาเนาะเก็บมาก็เอามาแพกห่อเป็นกิโลเนะี่ยพอลูกค้าต้องการเป็นกิโลก็อห่อเป็นกิโลอันนี้ก็ส่งขายตามตลาดกันเนาะ,าาาะ,นาะอันนี้ก็เป็นที่กว่าที่มากของการเลี้ ถันเอาแคบวัตถุเอาแคบของชุมชนปานฝั่งมู้นก็ขาดอ่ะ